สื่ออังกฤษโหมเกมปัญหาไก่หงส์อาจต้องแข่งใหม่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูลอาจถูกสั่งให้กลับมาแข่งใหม่อีกครั้ง เนื่องจากความผิดพลาดของทีมงานผู้ตัดสิน จากการตีข่าวของเดอะซันเกมปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยทางด้านองค์กรผู้ตัดสินอังกฤษ Professional Game Match Official Limited ยอมรับมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เนื่องจากประตูของลุยดิอาร์ตไม่ล้ำหน้า แต่ถูกตัดสินว่าล้ำหน้า ทำให้สุดท้ายลิเวอร์พูลที่เหลือ เก้า คน ในเกมดังกล่าวจะแพ้ต่อเจ้าถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งต่อสอง เมื่อมองจากภาพช้า ลุยดิอาร์ตดาวเตะโคลัมเบีย ยืนต่ำกว่าแนวรับสเปอร์ ทว่าข้อมูลจากวิดีโอช่วยตัดสินหรือ วี เอ อาร์ นั้นมาช้าเกินไป ซึ่งไซมอนฮูเปอร์ ผู้ตัดสินในสนาม ได้เป่าไม่ให้ประตูและให้เล่นต่อไปแล้ว นอกจากนี้ดาเรน อิงแลนด์ และแดนคุก ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ และผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ในเกมดังกล่าว อาจจะบกพร่องต่อหน้าที่ เนื่องจากร่างกายไม่พร้อม มีความอ่อนล้าจากการที่ทั้งคู่รวมถึงไมเคิลโอลิเวอร์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินที่สี่ในเกมดังกล่าว เพิ่งกลับมาจากรับงานเป่าในเกมซาอุดิโปรลีก พูดอะไรออกมา วารานลั่นสองปัจจัยแมนยูมีลุ้นแชมป์ UCL แม้ฟอร์มหลังดูไม่จืด มั่นใจมาจากไหน แนวรับแมนยูไนเต็ดชี้สองปัจจัยมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้เพิ่งแพ้คาบ้านในพรีเมียร์ลีก ราฟาเอล วาราน ปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง กลุ่ม เอ เปิดบ้านพบกาลาตาซารายแชมป์ลีกตุรกีในคืนวันอังคารที่ สาม ตุลาคมนี้ โดยฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้อย่างน่าผิดหวัง แพ้ไปแล้วถึง สี่ นัดจาก เจ็ด เกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ล่าสุดแพ้คาบ้านให้คริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อหนึ่ง หล่นลงมาอยู่อันดับ สิบ มีแค่ เก้า คะแนน ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรก กลุ่ม เอ ก็บุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิก สามต่อสี่ ยังไม่มีแต้ม อย่างไรก็ตามราฟาเอล วาราน ยังเชื่อว่าแมนยูมีดีพอลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แม้ผลงานช่วงหลังจะดูไม่จืด ด้วยเขากล่าวว่า ผมคิดว่าการแข่งขันเป็นเรื่องของรายละเอียด และคุณต้องมีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะรายการนี้ ในระยะหลังมานี้ เราต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งประตูที่เราเสียเกิดจากโอกาสที่น้อยมาก แต่เราจำเป็นต้องสร้างสรรค์โอกาสมากกว่านี้ เพื่อทำประตู นั่นคือความเป็นจริงของฟุตบอลระดับสูง คุณต้องมีประสิทธิภาพเพื่อคว้าแชมป์ เรามีทีมที่มีคุณภาพเพื่อคว้าแชมป์ เราต้องก้าวไปข้างหน้าและปรับปรุง สองปัจจัยที่แมนยูไนเต็ดมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมก็คิดอย่างนั้น ผมคิดว่าคุณภาพมีอยู่ในทีมชุดนี้ การแข่งขันมันยาก คุณต้องใส่ใจทุกรายละเอียด แต่เรามีทีมที่มีคุณภาพและมีสภาวะจิตใจที่ดี เราต้องปรับปรุงบางอย่าง มันไม่ใช่การเริ่มต้นฤดูกาลที่เราคาดหวัง แต่ผมยังเชื่อว่าเรามีคุณภาพที่จะแข่งขันกับทีมที่ดีที่สุดในโลก